Kick.
สุดยอด ละเอียด
จ้า เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เมื่อคืนนี่หิมะตกจ้ะ เปิดประตูออกมาขาวอากลากอยู่ พุ้นนะ พุ้นนะ กำลังตกลงมาปล่อยๆ ก็มีจ้ะ แต่เม็ดบ่ใหญ่ เป็นปล่อยๆ แต่เมื่อคืนนี่สงสัยสิเม็ดใหญ่อยู่จ้ะ บ่ได้เปิดประตูออกมาเบิ่ง โอ้ย ตาย ข่อยลื่น เบิ่งอันระเบียงผักข่อย ตายไปแล้ว ผักข่อย ผักชีหอมข่อยตายไปแล้ว หนาวซื่อๆ บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ทนขนาด แต่ว่าหิมะตกลงใส่คือสิเรียบร้อย บ่ยังดอก หนักพร้อมแหม ทั้งหนักทั้งเย็นทั้งหนาว เป็นแนวใดพี่น้อง เป็นตาเฮ็ดบิงซูบ่เฮา <laughs> เป็นตาเฮ็ดบิงซูเนาะ เบิ่งดู ตื่นเช้ามา อันซุมเขาเจ้าสิไปเฮ็ดงาน เขาเจ้าก็กวาดแล้ว กวาดเอาหิมะออกจากรถเขาเจ้า ซุมจอดในโรงรถมันก็บ่มีหิมะแล้ว ซุมมีรถหลายคันแหน่ บ่มีอันที่จอดรถเต็มก็ไปจอดข้างนอก ก็แบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็สิยากอีกเวียกหนึ่งแล้ว มากวาดหิมะออกจากอันรถก่อน กำลังตกลงมาเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก้อนบ่ใหญ่ ก้อนน้อยๆ แต่รถกวาดหิมะเขาเจ้าก็เฮ็ดงานอยู่เด้จ้ะ เมื่อกี้นี่เขาเจ้าก็อันนั้น กำลังกวาดไปทางพู้นน่ะ ทางพู้น ทางพู้นน่ะ ทางเส้นทางพู้นน่ะ เขาเจ้าก็สิมีรถกวาดหิมะ แต่ซุมใดที่เจ้าฟ้าวไปเฮ็ดงานก่อนเนาะ ย้านมันสาย เขาเจ้าก็ค่อยๆ ขี่รถไป แต่ทางนี้ล้อรถเขาเจ้าจะเปลี่ยนค่ะ หน้าร้อนต่างหาก หน้าหนาวต่างหาก หน้าหนาวเขาก็สิเปลี่ยนสำหรับล้อรถยนต์ที่อันไว้อันขับไปขี่หน้าหนาวอันโดยเฉพาะจ้ะ เพราะว่าถนนมันลื่นเนาะ เขาเจ้าก็ต้องเปลี่ยนยาง หน้าหนาวเขาก็ต้องเปลี่ยนยางจ้ะ เปลี่ยนยางรถยนต์ พอหน้าร้อนกลับมาเขาเจ้าก็ไปเปลี่ยนเอาอันยางหน้าหนาวออก มันค่อยสิวิ่งได้เร็ว เขาเจ้าต้องค่อยไปจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยไปบ่ได้ อันตราย มันลื่นจ้ะ เขาเจ้าต้องค่อยขับไป สงสัยเมื่อคืนนี่สิเม็ดใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่พอตอนเช้ามาเหลือเม็ดน้อยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงครึ่งแล้วจ้ะ 7 โมงครึ่งแล้ว มันหน้าหนาว มันก็เลยยังมืดๆ อยู่ ชั้นที่สอง หิมะเกาะเกิดเต็มเลย แจ้งมาแล้วจักหน่อยพี่น้องจ้า คนกำลังออกจากบ้าน ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ซุมนั้นเขาเจ้ากำลังสิมากวาดถนนจ้ะ พนักงาน เขาเจ้าสิมากวาดอันนั้น มากวาดหิมะ เป็นจั่งใดพี่น้อง อยากมาอยู่บ่ เป็นตามาอยู่บ่ หน้าหนาวจั่งซี้ไปไสมาไสบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องจ้า กักตัวอยู่แต่ในบ้านนี่แหล้ว ขนาดตอนนี้สิ 2 โมงแล้วเด้นี่ 7 โมง 40 แล้ว ยังมืดๆ อยู่ เบิ่งหน้าระเบียงบ้านข้อย หิมะทั้งนั้น แต่อีตนแต่ผักชีหอมข้อยนี่แหล้ว มุ่นแอบแยบซ้ำ ธรรมชาติบ่พี่น้อง จักยามใดมันสิละลายเบิด หน้าระเบียงบ้านข้อยก็ได้ เต็มเลย มาทางนั้น เด็กน้อยสองคนน่ะมันกำลังย่างไปโรงเรียน แม่กับลูก แม่ย่างไปส่งลูกไปโรงเรียน เดี๋ยว เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ซุมพนักงานเขาเจ้ามาตักหิมะออกจากถนน อันนี้ก็สิเป็นข้างๆ นี่ก็สิเป็นรถสำหรับใส่หิมะเนาะ
ป๊าบ บิงซู บิงซู ป๊าบ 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 บิงซู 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 ป๊าบ ป๊าบ พี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดบิงซู ฮ่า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  โอ้ย นุ่มๆ ละเอียดละเอียด ยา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  บิงซู บิงซู บิงซูครับ บิงซู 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 บิงซูครับ โอ้ย ซอฟต์ ซอฟต์ บิงซู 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 น้ำแดงก่อนพี่น้อง เนี่ย
อ๋อ พี่น้อง โอ้ย คักบ่ คัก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 พี่น้อง สุดยอด ละเอียด นุ่ม โอ้ย ใส่ลูกจาก สมัยแต่น้อยๆ แซ่บคัก โอ้ย คนละเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย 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 คักบ่ บิงซูจากหิมะ เนี่ย นี่เลยบ่อย เนี่ย จัดเต็ม มื้อนี้จัดเต็ม
บิงซูจากหิมะ โอ้ย แข็ง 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 โอ้ คักตัวพี่น้อง คัก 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 มันคือปุยฝ้ายนะ
ละเอียดนุ่มขนาด แซ่บพี่น้อง แซ่บ เย็น หนาว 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 เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าด้วยล่ะพี่น้อง เข้าท่าอยู่แซ่บ เข้าท่าอยู่ นุ่มๆ เข้าท่าขนาดพี่น้อง เข้าท่าขนาด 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 โอ้ย มีลูกจากใส่นะพี่น้อง คือสิคัก เอามีลูกจากใส่ นุ่มปานปุยฝ้ายพี่น้องเอ้ย นุ่มปานปุยฝ้าย สุดยอด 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 โอ้ย บิงซูกัน <laughs> สู้บิงซูเฮ็ดจากหิมะข่อยบ่ได้พี่น้อง <laughs> นุ่มดีหลาย โอ้ย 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 สุดยอด สุดยอด เล่นใส่บ่ได้กัน เล่นอยู่หน้าระเบียงบ้านเจ้าของพี่น้องจ้ะ โอ้ย มันเกาะตัวกันดีดีอ่ะ นุ่มๆ ไก่จะเบิดแล้วข่อย ไผป่วงคือข่อยบ่พี่น้อง ไผป่วงเป็นป่วงคือข่อยบ่ เฮ็ดป่วงคือข่อยบ่ สุดยอด เบิ่งจ้ะพี่น้อง มันเต็มเลยพุ่นนะ เนี่ย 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 เห็นบ่เนี่ย โอ้ย นุ่มๆ แม่จ้ะ เนี่ย เบาๆ เบาๆ เป็นบ้าเล่นอยู่ผู้เดียวนี่ละข่อย เป็นบ้าเล่นอยู่ผู้เดียวนี่ละข่อย เบาๆ เบามากๆ เบามากๆ ถืกใจ โอ้ย ตาก็บ่มองบ่ค่อยเห็นพี่น้องเลย ว้าว คือของจริงนะครับ โอ้ นี่คือของจริงนะครับ ของจริงนะครับ ของจริงนะครับ มือข่อยแดงเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ว้าย หนาว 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 ป๊าด พี่น้องจ้า หนาคักหนาแน่ ได้ละ พ่อใหญ่สิเอารถออกได้แล้ว บัดนี้กำลังสิพากันไปสนามบินจ้ะ ข่อยกำลังสิไปนั่น ไปเช็คอัน ตรวจไวรัสโคโรนาอยู่สนามบิน พ่อใหญ่นัดไว้เมื่อวานนี่ โอ้ย บิงซู บิงซู
Bitte?
บิงซู Oh Gott, oh Gott, oh Gott, Gott. Mann, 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 Mann. โอ้ย เอาไหม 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 Aber sauber. Sauber, ne? Ui, vorsichtig. Oh Gott, oh Gott, oh Gott.
Das kennst du nicht, ne?
Oh, schau mal.
โอ้ อุ้ย Upsala.
Upsala.
Oh, aber wir muss vorsichtig, ganz, ganz vorsichtig นะนี่ที่รัก อุ้ย สั้นค่ะ